ก็จะติดตรงนี้ค่ะ โอ้ อันนี้พังแล้ว เราติดที่มุมแบบนี้นะคะ ลงไปแบบนี้ ก็บุ๊บลงไปแบบนี้เลย อันนี้ทิ้งนะคะ ไม่ดี แล้วก็จะตัด อ๋อ เมื่อกี้คุณน้ามาช่วยค่ะ อ๋อ ไม่ใช่คุณน้าหรอกค่ะ พี่สาวโกหก พี่สาวถ่ายให้ แล้วก็ตัดเศษที่เหลือออกนะคะ ที่มันไม่เท่ากัน เรียบร้อยนะคะ แล้วก็มันจะได้หน้าปกแล้ว อ๋อ ด้านบนยังไม่ดีเท่าไหร่ เราก็จะติด ไม่เราก็จะใช้กาวนะคะ ไม่เอาดีกว่าค่ะ กลัวมันไม่อยู่ นะคะเราก็จะสี ติดสีได้เลย เพื่อกันไม่ให้มันหลุด อ่า พอได้หน้าปกแบบนี้เสร็จแล้วนะคะ ได้ส่วนกระดาษแล้ว เราก็จะมาวาดลวดลายด้วยนี่ สีกับปากกา อย่างเช่น ปากกาแดงนะคะ แล้วก็อาจจะวาดเป็นรูป รูปหัวใจแบบนี้นะคะ